ผักแบบนี้เลยค่ะนี่เลย อือปลาย่างนิดๆนะคะ เห็ดฟางเนี่ยถ้าตรงช่วงไหนถูกเรามาทำแบบนี้ไว้เลยค่ะ นี่มะเขือเป็นลูกๆมันสุกแล้วนะคะมะเขือ นี่ปลาย่างปลาช่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาเก็บผักกาดน้อยใส่แกงด้วยกันค่ะวันนี้แม่ดาจะจะแกงปลาย่าง อันนี้แม่ดาเตรียมไว้แล้วค่ะที่จะแกงวันนี้นะคะ จะแกงปลาย่างแม่ดาอยากกินปลาย่างมีชะอมนิดนึงแล้วก็ตะไคร้หนึ่งต้นแม่จะใช้บุบอันนี้พริกเก็บ หลังบ้านเมื่อกี้ จะติดอย่างเงี้ยค่ะ จะให้มันคาบลูกคาบดอกเพราะแม่ดาชอบกินเผ็ดเผ็ด <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ลูกโดด อันนี้ฝีมือแม่ดาปลูกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วเราจะมาเก็บผักกาดอีกนิดนึง ช่วยเก็บผักกาดค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมไม่ต้องซื้อ แล้วก็มีเห็ดที่แม่ดาดองไว้เดี๋ยวแม่แม่ดาก็เก็บเสร็จแล้ว นี่ปลาย่างปลาช่อนที่แม่ดาจะแกง นี่ปลาย่างปลาช่อน กิโลหกร้อยอยู่นะคะเพื่อนๆที่เนี่ย นี่ วันนี้จะผัก จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะมาลุ้นกันค่ะ <laughs> ค่ะพอเดือดแล้วเราเริ่มปรุง ใส่น้ำปลาร้า แม่ดาใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะตัดน้ำปลาไปนิดนึง พอจะจิ้มกับข้าวเหนียวแต่ถ้าซดไม่ต้อง ทำเค็มมากนะคะแต่แม่ดาเนี่ยจะจิ้ม บางทีก็ซดค่ะ แล้วก็ ไม่ ชอบก็ใส่นะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะแต่แม่ดาชอบ <laughs> เนี่ยค่ะน้ำมันจะคลุกคลิกแบบนี้เลยนะคะ ใส่ถั่วพูไปก่อนค่ะสุกยาก โอ้ยหล่น จ้ะใส่มะเขือเทศลงไปเลยให้น้ำมันกลมกลม ถ้าเราไม่ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะเพื่อนๆมันจะเหมือนกับ แกงเลียงนะคะอันนี้มันจะอมเปรี้ยวอมหวานให้เราเรียบร้อย ไม่ต้องเติม บางคนแกงแบบนี้ยังใส่น้ำตาลนะคะแบบไม่ต้องตัดค่ะเพราะว่า มะเขือเทศนี่มันจะเป็นอูมามิไปในตัวรสชาติมันจะพอดีกลมกลม เดี๋ยวแม่ดาชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ อ่ะใส่ผักเลยนะจ๊ะนี่ มียอดพริกนี่ยอดพริกแม่ดาเก็บแบบนี้เลยเพราะแม่ดาชอบกินลูกโดด นี่เห็นไหม ผักกาดน้อยหน้าบ้านพริกหลังบ้าน ตะไคร้หลังบ้าน ปลาย่างซื้อตลาดจ้า ค่ะคน ปิดไฟได้เลยค่ะ ถ้ามีใบแมงลักใส่ได้นะคะแต่แม่ดาไม่ได้ไปตลาดค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ใบแมงลัก ปิดฝาเลย เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า ร้อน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  ซด เดี๋ยวแม่ดาจะกินกับข้าวเหนียว อากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆกินแบบนี้นะคะอบอุ่นร่างกายไม่มีมัน เป็นปลาย่างเป็นปลาช่อนค่ะ อืม ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะกิน เผื่อค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ได้เจอกันหลายวันแม่ดาไปช่วยงานเข้ามา กินแกงกับแม่ดานะคะ บ๊ายบายขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ดาไปเยี่ยมทุกบ้านเลยจ้า เดี๋ยวแม่ดาจะตามไปดูเพื่อนๆให้แม่ดากินข้าวก่อนเนาะ